Like a light, left through the flight.
ฮาโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับสกินใหม่ฟรีกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะทุกคนฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมที่ผมรีวิวไว้ได้เลย ก็ลงไว้หลายคลิปเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้เนาะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็นสกินฟรี collab นะครับซึ่งสกินนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูโมเดลก่อนละกันนะครับตอนนี้คิดว่าน่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นสกินตัวนี้เลยนะครับผมนะก็คือได้แท็กป้ายประกาศคือ My Melody ด้วยนะครับผมก็สกินนี้เนาะเป็นสกิน collab นะครับกับ Sanrio นั่นเองนะครับและสกินนี้ต้องบอกก่อนว่ามีเอฟเฟกต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับผมหน้าตารูปโปรไฟล์ยืนก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับแต่ไม่มั่นใจนะว่าตั้งโปรไฟล์เนี่ยจะมาทั้งคอลเลคชันนี้เลยไหมต้องไปลองดูนะครับถ้าเกิดมาทั้งคอลเลคชันเนี้ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้นักกิจกรรมก็มาแล้วนะครับเรากดที่หน้ารวมกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะครับเราก็กดตรงรูปปราสาทด้านบนนะครับกิจกรรมเนี่ยจะอยู่อันแรกเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมสกินฟรี My Melody Love Villa นั่นเองนะครับกิจกรรมเนี่ยก็มาตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับนี่นะครับผมนะก็คือระยะกิจกรรมก็ตามที่ผมอัปเดตเลยนะครับทำภารกิจนะครับสะสมโบเพื่อเปิดช่องรับรางวัลฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องใช้โบทั้งหมด สิบหก ชิ้น ถึงจะสามารถเปิดได้ หนึ่ง ช่องนั่นเองนะครับโดยไม่สามารถเลือกเปิดได้นะครับก็คือเออเรามี สิบหก ชิ้นเนี่ยเราก็กดเปิดไปเดี๋ยวระบบเขาก็จะสุ่มของรางวัลให้เรานะครับว่าเราจะได้อะไรเนาะแล้วก็สามารถรับเออรางวัลได้เพียงรอบเดียวเท่านั้นนะครับผมนะจะไม่ refresh ตลอดกิจกรรมนะครับผมนะก็คือเรารับไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ได้รับทั้งหมดแล้วเราก็ได้รับสกินนั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจเล่นเกมเนี่ยจะจำกัดเฉพาะ ห้าวี ห้า หรือจะดับเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่หกนะครับเป็นภารกิจชวนเพื่อนนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้สกินเร็วมากขึ้นกว่าคนอื่นนะครับถ้าเกิดแบบอ่ะสมมุติว่าใครที่ไม่ชวนเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะก็รับสกินฟรีได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้สกินเร็วขึ้น หรือว่าใครที่แบบมีตัวรองอะไรแบบนี้ทุกคนก็จะทำให้เราแบบทำง่ายขึ้นเร็วขึ้นก็เล่นก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเนี่ยก็คือเราจะได้รับ สิบห้า โบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นปัจจุบันทั่วไปนะครับผมอะไรแบบนี้เนาะก็จะได้ สาม โบนะครับวันนั้นสลับตรงนี้เนาะก็ลองดูนะครับแล้วก็มีภารกิจพิเศษด้วยนะครับเอ่อในวันเสาร์นะครับทุกๆวันเสาร์เลยนะครับผมเนี่ยก็คือเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจะดับ หนึ่ง เกมเนี่ยก็จะได้ ห้า โบทันทีนะครับก็เป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราทำภารกิจพิเศษตัวนี้เราก็จะได้เพิ่มอีก ห้า โบเนาะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นั่นเองนะครับโอเคส่วนกิจกรรมนะครับผมนะที่เราสามารถทำได้เนาะก็จะมีล็อกอินรายวันนะครับหนึ่งทับหนึ่งอันนี้เราได้หกโบเนาะล็อกอินรายวันเนี่ยอันนี้คือได้ทุกวันนะครับนะสำหรับเตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีเล่นเล่นโหมด ห้าวี ห้า หรือจะดับหนึ่งเกมนะครับตอนนี้ผมก็ไปเล่นมาแล้วก็กดรับได้อีกห้าโบนะครับเราก็มีนี่ทุกคนก็คือช่วยเพื่อนกรอกโค้ดนะครับก็น่าจะได้วันละครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับล็อกอินวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับผมมกรานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนนี้นะมกราคมนะครับผมมกราคมนั่นแหละทุกคนก็จะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดโบเลยนะครับผมนะไม่อีกอีกไม่กี่วันทุกคนก็มารับได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับก็คือล็อกอินต่อเนื่องสามวันนะครับก็จะได้เอ่อสิบโบนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเนาะก็วันอาทิตย์เนี่ยจะได้สิบโบตรงนี้ได้เลยนะครับภารกิจก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ภารกิจที่สามารถทำได้ทุกวันเนี่ยก็จะมีเล่นโหมด ห้าวี ห้า หนึ่งเกมแล้วก็ล็อกอินรายวันโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปเนาะก็คือช่วยเพื่อนกรอกโค้ดนะครับตัวนี้เราก็กดตรงทำเลยได้เลยนะครับทีเนี้ยจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยนะครับก็คือเอ่อเชิญเพื่อนมาช่วยได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็จะได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้เนาะเราก็ดูนะครับว่าอ่าสมมติว่าใครที่มีตัวรองที่แบบอ่าไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเราสามารถดูโบได้เนาะเนี่ยอย่างเช่นในเนี้ยก็ได้สิบห้าโบเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเล่นประจำอะไรแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยก็จะมีแบบสามโบนะครับผมตรงนี้ก็ลองดูดีๆนะครับที่จริงเราเอาแค่สามโบก็ได้นะทุกคนนะก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ทำเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็ล็อกอินเล่นโหมด ห้าวี ห้า แล้วก็ล็อกอินตามจำนวนวันให้ครบก็ได้รับสกินเหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบได้สิบห้าโบให้ดูนะครับผมนะก็อันนี้เป็นตัวรองผมเนาะ Dion Gap วี สาม นะครับผมก็กดเชิญไปนะครับอ่าประมาณนี้นะครับกดเชิญไปสำเร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็คัดลอกโค้ดของเราไปด้วยก็ได้นะครับในทุกคนก็คัดลอกโค้ดรหัสเชิญตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับและทีนี้เราก็เข้าตัวรองได้เลยนะครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวรองแล้วนะครับผมนะวิธีการช่วยเพื่อนนะครับก็กดที่เดิมเลยนะครับช่วยเพื่อนกรอกโค้ดกดทำเลยตรงนี้นะครับและทีนี้เนี่ยเราก็เออไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะถ้าเกิดเราคัดลอกมาแล้วเนี่ยเออเขาก็จะใส่ให้เราในนี้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนนะตอนนี้โค้ดของเราได้กรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วกดอย่างเดียวนะครับก็คือกดช่วยเพื่อนได้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมนะก็ช่วยสำเร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยในตัวหลักของเราเนี่ยเขาก็จะได้สิบห้าโบเลยนั่นเองนะครับแต่มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องแถมนะครับก็คือเนี่ยทุกคนกรอกโค้ดรับโบนะครับอันนี้คือเราสามารถเอาเอ่อตัวรองของเราเนี่ยไปกรอกของเราได้อีกนะครับผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะเราก็เอ่อกดตัวนี้นะครับถ้าเกิดเรากดช่วยเพื่อนแล้วเนี่ยเราจะได้สามโบทันทีเลยนะครับผมแต่ของเราเนี่ยจะได้สิบห้าโบนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็กดคัดลอกตรงนี้ไปอีกนะครับคัดลอกของตัวรองเนาะแล้วก็กลับไปที่ตัวหลักนะครับโอเคครับผมกดหน้ากิจกรรมนะครับนี่ระบบก็จะเด้งมาสิบห้าโบแบบนี้เลยนะครับก็คือใส่สำเร็จแล้วเนาะแล้วทีนี้นะครับเราจะรับเพิ่มอีกสามโบของเรานะครับก็คือภารกิจช่วยเพื่อนของเรานั่นเองเราคัดลอกตัวรองมาแล้วนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมระบบก็ใส่ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเราก็กดช่วยเพื่อนแค่นี้นะครับเราก็จะช่วยสำเร็จนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมของ Garena ROV เนาะแล้วเราก็กดรับโบเพิ่มเติมได้อีกนะครับแค่นี้นะทุกคนนะสำหรับ กิจกรรมนะครับผมนะประจำวันนะครับเราทำแบบนี้ทุกวันเนาะยังไงก็ได้สกินแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครย้ำอีกทีถ้าเกิดใครที่แบบอ่าไม่มีเพื่อนช่วยหรือไม่ได้ใส่เลยเนี่ยก็ได้รับได้ได้เหมือนกันแต่อาจจะรับช้ากว่ากันหน่อยนะครับผมนะภารกิจก็จะมีประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับภารกิจที่สามารถทำได้ทุกวันเนาะก็มีเอ่อ login นะครับผมเล่นบน ห้า วี ห้า นะครับแล้วก็ ช่วยเพื่อนแล้วก็เพื่อนช่วยเราแค่นี้เลยนะครับผมภารกิจมีเท่านี้เนาะแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น login ตามวัน login สะสมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภารกิจเสริมภารกิจพิเศษนั่นเองนะครับและที่นี้นะครับผมเราพอเรามีเอ่อสิบหกโบแล้วนะครับเราสามารถเปิดได้หนึ่งช่องใช่ไหมตอนนี้ผมมียี่สิบเก้าโบเขาก็จะเปิดได้หนึ่งช่องแบบนี้และทีนี้ระบบอ่ะเขาก็จะสุ่มให้เรานะครับอย่างเช่นนี้ผมได้กรอบโปรไฟล์มานั่นเองนะครับผมนะกรอบโปรไฟล์ก็น่ารักใช้ได้เลยนะครับและทีนี้ก็ไปตามหาเพิ่มเติมนะครับเราก็เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะให้ครบนะครับทีละสิบหกเราก็จะได้เปิดได้หนึ่งช่องนะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับก็มีเยอะนะทุกคนตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเหมือนกันก็ต้องห้ามพลาดเหมือนกันนะก็เกิดใครที่แบบไม่ได้ให้เพื่อนช่วยนะครับผมนะก็จะมีทั้งกุหลาบลูกแก้วท่าเต้นนะทุกคนนะแล้วก็มีอีโมจิแล้วก็สกินเนี่ยจะอยู่ด้านเอออันนี้จะเป็นบัตรเช่าสกินนะแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดเรารับของรางวัลตัวนี้ครบทั้งหมดเนาะเราจะได้สกินเอ่อ My Melody Veera Love อยู่ดีนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะก็เอาเป็นว่าต้องเก็บให้ครบทุกอันถึงจะสามารถเอ่อรับสกินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมกิจกรรมนะครับผมภารกิจก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงเนาะกิจกรรมไม่ได้ยากนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมมันด้วยนะครับสกินนี้ก็เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมพลาดแล้วเนี่ยอาจจะพลาดเลยนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.